EP นี้มาเจาะลึกบทสวดพระคาถาอาคมของสี่เสือสุพรรณนะครับที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องเสือนะต้องบอกว่าใครที่ชมออกมาเนี่ยต้องมาท่องมาสวดกันเลยทีเดียวนะเริ่มจากคาถาที่1นะครับก็เป็นของพี่ใหญ่เสือฝ้ายนะคือเสือฝ้ายเนี่ยเขาสักด้านหน้านี่เป็นช้างเอราวัณนะครับด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะก็คงกระพันชาตรีอยู่แล้วนะครับแล้วก็พระคาถาที่ใช้เป็น signature นี่ก็คือวาโทโนอามะมะวาวานเฮ้ยนะก็จะปรากฏครั้งแรกนี่ในภาพยนตร์ขุนพันธ์ภาค2นะ
วาโทโนอามามะวาวาเฮ้ย
คือภาค2เนี่ยเหมือนคาถาเนี่ยจะเป็นลักษณะณจังงังมากกว่านะครับคือสะกดศัตรูนะให้หยุดนิ่งอยู่ในภวังค์นะแต่ว่าในภาพยนตร์เรื่องเสือเนี่ยคาถานี้นะ คือชัดเจนว่าเป็นพระคาถาที่เรียกว่าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์นะครับคือชื่อเต็มนะ
อย่าให้มันท่องมนต์ได้ก็แล้วกัน
วาโทโนอะ มะมะวาวา
คือจะใช้การทุ่มเท้าลงพื้นเนี่ยแล้วก็ปล่อยพลังภายในออกไปเนี่ยคือศัตรูนี้ฟ่งด่งกันเลยทีเดียวนะครับเราจะได้เห็นว่าสามเสือตอนที่ปะทะกับเสือฝ้ายเนี่ยโดนคาถานี้เข้าไปนี่คือสลบเหมือดเลยนะคือแพ้ราบคาบกันเลยทีเดียวนะครับถ้าโดนเต็มๆนะ คาถาที่2นะครับก็เป็นกระสุนคดนะ signature ของเสือใบนะครับ
นะโมพุทธายะ
กระสุนคดหรือเปล่า
ไม่คด เบ้นิดหน่อย
ก็ใช้คำท่องว่านะโมพุทธายะนะแล้วก็ยิงออกไป พิ้วอย่างกับเวนเต็ดนะผมขึ้นวิดีโอให้ดูแล้วนะครับส่วน ยันนะครับที่เสือใบสักเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะเสน่ห์ต่างๆนะก็มียันไก่ฟ้าและก็สาลิกาลิ้นทองนะครับ คนที่3นะครับเสือมเหสวนนะเสือมเหสวนนี่คือลักษณะเด่นของเขาก็คือการเอาพระมเหสวนเนี่ยมาอมที่ปากนะครับ เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยหลบกระสุนเบี่ยงเบนกระสุนได้นะแต่ว่าคาถาเนี่ยมีนะครับ
วิวังกังหะ
เราจะได้เห็นว่าเสือมเหสวนเนี่ยท่องคาถาว่าวิวังกังหะนะเป็นคาถาปลุกลิงลมนะครับช่วยให้เคลื่อนไหวคล่องแคล่วนะครับแล้วก็หลบเบี่ยงเบนกระสุนได้เหมือนกันคือเน้นหลบอย่างเดียวนะสำหรับเสือมเหสวน คาถาที่4นะครับของเสือดำเนี่ยเสือดำเนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วว่าเขาจะมียันเกาะเพชรนะช่วยให้คงกระพันชาตรีนะแล้วก็มือเนี่ยเขาเรียกว่าสักหมัดธนูนะครับช่วยให้มีพลังชกที่รุนแรงขึ้นนะ แล้วก็ยังสักเสืออยู่ที่แขนนะแต่ว่าคาถาที่เป็น signature ของตัวเสือดำเนี่ยเราจะได้เห็นครั้งแรกที่ขุนพันสามนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ
สวัสดีท่านขุนกูเสือดำ วันนี้มึงกับกูมีเรื่องต้องสะสางกัน
ทวงคืนศรัทธาเหนือศาสตรา ที่สุดแห่งภาพยนตร์แอคชั่นไทยที่คนไทยต้องดู
เป็นคาถาเสกฝุ่นสลายกระสุนนะครับเสกฝุ่นสลายอาวุธนะ จะใช้คำสวดว่าวินาศสันตุนะคือเสกทรายออกไป วินาศสันตุ แล้วก็อาวุธหรือกระสุนเนี่ยก็จะสลายไปทันทีนะครับ ก็คลิปหน้านะจะมาอธิบายว่าทำไมเนี่ยเสือดำเนี่ยจากคนที่เคยซื่อจนโง่ในภาพยนตร์เรื่องเสือเนี่ยทำไมขุนพันสามถึงได้เปลี่ยนกันไปขนาดนี้นะเขาไปโดนเหตุการณ์อะไรมานะมีอะไรทิ่มแทงหัวใจเขาแล้วก็สเกลพลังเนี่ยระหว่างเรื่องเสือกับเรื่องขุนพันธ์เนี่ยมันห่างชั้นกันขนาดไหนนะครับสำหรับเสือดำนะ EP หน้ามาชมกันต่อ